บ่อน
โหลายนั่นแหละ
แถวเซนูใกล้ๆนี่ยังไปบ่ทั่ว
เออก็บ่ทั่วแหละเนาะ
ข่อยอ้วนแห้งๆเนาะข่อยอ้วนคักอะไรวันในโทรศัพท์นะอ้วนๆข่อย
บ้านบ่ อ่า
อวด
ตัวเองเลย
เบิ่งว่าข่อยจ่อยได้
ปานว่า
อวดอุยชุยอยู่ดิ
บ่
เพิ่นว่าว่า
บ่บ่อ้วน
เพิ่นยังว่า
เพราะว่าข่อย
บ่อ้วน
บ่อ้วนอยู่เนาะ
จ่อยได้
บ่อ้วน
แต่ว่า 56ผู้ได้น้ำหนักนะ
โอ้
เออ
มันบ่กว่านะ 56
56 เบอร์นะหน่อย
สาวสันประมาณหกสิบปลายเพิ่นว่าสาวสันอ้วนกว่านี้
56
อ้วนจะดีบ่
โอ้ข่อยเลยสั่งน้ำหนักมาข้างแน่เพิ่นได้ว่า
โอ้ เขาสั่นนี่ถือว่า
ตัวใหญ่กว่านี้ได้ล่ะตัวใหญ่กว่านี้
อ้วนได้คนโตบักใหญ่ๆเลยนะ
ชงเราใหญ่กว่านี้ชงเราก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
กระดาษเราประดำนาก็ยังบ่หลดเนาะ
อืม
แล้วประดำนาได้มื้อนี้
ดำนาก็กินดีอยู่ดีนะจ๊ะกับบลดแล้ว
จังว่า
ก็บ่ปีงจับเราแหลนออกไหมนะจ่อยไว้
บ่มีปิงแล้วว่าบัดโคก
แกจะบอกก็เชียร์หยาคุมือตั้งแต่มาวันที่หนึ่งนั่นจนวันที่สิบปลายแล้วก็บ่เห็นจ่อย
เนาะยังตุ้ยบ่
มื้อหนึ่งก็วันที่สิบหกแล้วเอ้า
ตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น
เอาไว้แฮงตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้นแฮงมีน้ำมีนวล
น่ะคันเว้าเลย่
นี
ออกกำลังกายเนาะ
เนาะ
แนวนั่นแหละ
เออมีน้ำมีนวลช่วยวันช่วยคืนจะบอกจะวะ
ออกกำลังกายมันก็แม่งอ้วนเนาะ
แม่นั่นละอันตู้พายแล้วดังติดใจ
แม่นแหละ
คนลางคนว่าออกกำลังกายสิจ่อยบ่มีนะ
แล้วเห็นในคลิปนะโอ้ยเจ้ามาใส่เลย
คือเฮาเลยนั่นเฒ่าไปก็ยังอ้วนอยู่มาออกกำลัง
วันนั้นมื้ออื่นก็บ่ได้สิมามื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
มาแล้วจะเห็น
อยากเห็นมื้อนี้อยากเห็นแห้งเลยเพิ่นว่า
ถ้าบ่มามื้อนี้ก็ได้แหละ
บ่มาให้ได้บ่คันมา
มาให้ได้
ขอไปเนาะ
บ่ได้กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับได้เนาะ
เฮาก็เลยคีนใจเพิ่นบ่
สิไปอีกแหละ
อืม
ได้พ้นก็ต้องลุยมาเลย
โอ
เขาก็เครียดเลย้
ไปเทิง
แต่
เนาะ
แม่
มื้ออื่นน่ะ
ธรรมดา
ร้อยกว่าวัยรุ่นอีก
ตามใจ
บ่
อือ
เออ
สุภามากอะ
ตามใจหากใครในเราบ่เครียดคือตุกอนคือตุกอนบ่ไป
มามาแต่เฮิงแหละมาแต่พุ่นน่ะ
มาตั้งแต่วันที่หนึ่งพุ่นน่ะ
ให้เครียดพุ่นน่ะนะ
เออแห้งยังลายมือเติม
ผู้นี้ใครแน่
โดย
14 15มื้อ 16 มื้อฮะ
บ่ ตู้เป็นอะไรมาน่ะมาหาผู้สาวแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อาจสิเป็นจังได
แบบบ่ได้ตื่นเต้นอันนั้นแน่บ่
ตื่นก็ตื่นไปซะก่อนน้อยหนึ่งแหละเนาะ
โอ้แต่ว่ามาเห็นผู้สาวงามแล้วห่วย
เออก็บ่ปานนั้นน่ะเนาะ
ตื่นย้อนยังตื่นย้อนบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
บ่ได้เบิ่งหน้าก็คือจักอายจักอายว่าพ่อ
เออ
แบบว่าคืออยากอายผู้สาวขนาดเบิ่ง
ใหญ่ เนาะ อือ
บ่ได้อาย
หั้นนะเออ
คำเว้าก็บ่จักหานบ่ใดคือว่า
แล้ว
โอ้
แบบมักแห้งนะประมาณ
อ้าว
พอบ่ตุ
เนี้ยเบิ่งใหญ่
ธรรมดามันจะกกจะเข้ามันก็แน่นอนแล้วคนเนาะ
เห็นผู้ชาวงามอยากอายนะเบิ่งใหญ่
อืมก็สิไป
มาเห็นกันมื้อแรกเนาะจะเอาทำได้
เห็นนี่แรกอืม
อืม
สิจักอายจักอายนายสิตกตก
เฮ็ดไวไฟใส่รถบ่ได้เด้อเนาะ
บ่ได้แหละสิจับจูดโลกก็สิพูดเพราะเราว่าเนาะ
โอ้
จุดคือบังไฟนะพ่อใหญ่
จูดคือบังไฟมันบ่ได้แล้วแหละ
ห่วยมันแตกคามือเฮ็ดอะไร
จาก
ตายตกหันเขาเจ้าว่าแนว
เออ
บ่
คอยเข้าไปแล้วเนาะคนเฮาว่าบุฮานบอกกันว่าคอยอดจะเยินก็จะได้ตอบคำแม่นบ่
บ่
คอยไปสิก่อน
อ๋อ
คำคำมันนิ่งแน่นๆน่ะบ่เว้าก็ได้นะ เห็นชัดนี่ก็ได้เนาะมาขึ้นฮอดกันตลอดแหละ
บ่
คำบ่นิ่งมันนั้นยังยังมาคู่มือก็บ่ได้
ปาโต
เนาะ
แม่นความเขามาอยู่นะ
คำใช้แน่นมีน่ะได้ได้อยู่คือใส่แต่สหรัฐอเมริกาก็ยังมาไล่ลาวเฮาหลายนี่นี่เนาะ
แม่น
แห่งไกลแต่ว่าแน่นเขาเจ้า
เขามีบุญ
บุญก็แม่นได้สาวแน่นก็แม่น
มีบุญแล้วคือคือข่อยนี่คนบ่มีบุญนะฮะผัวบ่ได้
บ่ได้ได้สองสามยังว่าบ่ได้ <laughs> มันจะได้
ทำได้ทำได้วะ
ลางเทื่อเจ้าถือเบิดมาเท่านั้นจะก็ได้เท่านั้นเนาะ
บ่ได้ผ่านมาแค่ให้จำเนาะ
อืม
มันบ่ได้เป็นตนเป็นตัววะ
เพลงก็อยู่เนาะ
อ้าวชายแนนมันบ่บ่บ่ได้ผู้มันผู้ตายยังบ่แม่นเนื้อคู่ใด
ยังบ่แม่นเนื้อคู่อีหลีพ่อใหญ่ คันเนื้อคู่อีหลีก็จนอยู่นำกันจนตายเนาะ
เออก็ธรรมดามาเพิ่นก็ยัง สายแน่นมันบ่ง่ายได้
จะถ่ายไปบ่ได้บ่สิ
อันนั้นเขาเอิ้นคู่ช้างบ่แม่นคู่สม
กับสายแน่นหน้าแก่นลีนี่สิพันกันอยู่บ่หลายลีก็ยังเอากันอยู่เคยเห็นนะ
เฮ้ยเจ้าหน้าที่ตัวนี้
คำว่าสายแน่นน่ะพลังคนเอ้ยเมียตัวงามแท้ปะ
มันก็ลงในคลิปหนึ่งจังได๋
มันเบิดอยู่นำกันเท่านั้นแหละมันก็ปะไปเนาะอืม
สิบห้า
แต่ว่าเห็นสิได้กันมันก็บ่ง่าย
อืม
พ่อใหญ่
นะ
เห็นผู้สาวงามมื้อนี้นอนกลางคืนฟันเห็นแล้วมื้อนี้นะคืนนี้
จังว่าอะไรพังบักนอนไปแล้วเนาะ
อย่านอนไม่หลับเลย
พังบักนอนไปแล้ว
นะ
คำพอสิพัน
คือบ่เปิดรบกวน
โทรศัพท์บ่วัน
นี่กับผู้เช้าเกี่ยวได้จะพันเห็นนะ
ฮะ
กับผู้เช้าบ่คิดก็บ่แล้วก็สิบ่พันคือกันแหละเนาะ
อืม
เออบัดเขาคิดช่วยเฮาวะ
นั่นบ่
แล้วเขาก็คิดจะเฮาเฮาคิดจะเขาก็พันเห็น
ญาติว่าพ่อใหญ่คิดผู้เดียว
เออ
เขาคิดจะเฮามันก็สิบ่พันแล้วก็ทางนี่มันบ่มีได้เนาะ
อ่า
พังมึงมาแรงบ่แล้ว
เอาเลย
การพันเห็นนี่ก็สิแม่นว่าศาลาน้อยก็สิขึ้นฮอดตู้พายน้อยหนึง
ข้างเบิ่งแมลง
อืมครับ
พันเห็นเนาะ
ประตูน้ำยังประตูนี่
น้ำเพิง
น้ำน้ำเพิงน้ำเพิงฮะ
น้ำอ้อยนาบ่ น้ำอ้อยนาเนาะ
เออ น้ำอ้อยนะ
เออ
ในไลน์เวลาสั่งข่าวถามอีกก่อน
ชนะชนชน
สาวนะสาวนะหาน้อย
ว้าเนาะสาว
เอา
สาว
น้อย
แล้ว
ฮอดแล้วเนาะว่า
เจ้า
ลงแล้ว
ได้
ถ้าความเห็นแล้วมันจะลงเนาะ
ลงแล้วลงแล้ววันนี้
ลงแล้วลงแล้ว
มาหาผู้สาว
บ่
สงสัยใจอยู่นำ
นี่มันว่าผู้สาว
มาหา
สาวสั้นน
ทำเพิ่ง
สาวหล่าน้อยได้เป็นสัตว์เขาสาวสั่นบาดนี้บ่
ะตอนนี้นะ บ่
ลืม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 
ตู้
ยังละเมออยู่นี่เนาะ
ฮะ
มาพี่แต่ใจยังอยู่พุ่นเนาะ
บ่บ่ได้ละบ่
เพราะยันใจอยู่นำสาวสั้นต่อนนี้นะ
บ
หลงหลง
ทำบ่ได้ไปดอก
เบิ่งคักแล
หลงคนหลง้ชื่อ
วบัดนี้
ในไลน์ไม่ได้เข้าแต่ละปีอะ
อืม
คันใส่ปุ๋ยหลายก็ได้ประมาณร้อยคันใส่หน่อยก็ได้ประมาณเจ็ดแปดสิบ
อืม
ใช่ว่าคือว่าหน้าลายแท้
ปีกาย เด้กะสีเขียวๆในสุดหัวนั่นล่ะ
ถ้าใช้ลายได้ประมาณร้อยใส่หน่อยได้เจ็ดแปดสิบ
หัวโพ คือว่าแล้วหน้าให้น้อยเนาะ
ถ้าใส่พอดีก็ได้
แม่น
หน้าตู้พายเขาว่าบ่มีนาบ่ได้ฮอด200กระสอบก็ได้
ประมาณ เก้าสิบ
เอาแล้ว
อืม
เออ
บ่เจ้าไปเห็นไม่ใช่นา มันบ่ได้มีมันทางได้เฮา
เขามันงามมันน่าห่วย
มันน่าหวย
อืมอันนี้หน้าดินทราย
มันงามเป็นบุ่ง
อันนี้บ่มันน่าให้น้อยเนาะทำ
ทรายกับทรายสด อันนี้ค่ะไทยปลุบแข็งปับ
โอ
ลายแท้ๆเนาะ
้
ไทย
ไทย
พ่อใหญ่
ไทยกับ
ปุ๊บแข็ง
พ่อใหญ่
ไทยขับไทย
ปับ
ที่ดำได้บ่
เนเนาะไทยปุ๊บแข้งปรับใช่ไหม
อืม
สายบ่มีหยังเปิ้
ไม่ต้องคาดเลยบ่
ดำทันกะทัน
นเลยบ่
ไม่ต้องคาดเลยเนาะ
สายสดๆเลย
โอ้ย เหยียบบ่ลงขาดขาดนะ
ไทยดำเลย อืม
โอ้
มันบ่ได้มีขี้แกบมันบ่ได้มีขี้งัวขี้ควาย
ลายแท้
เจ้ากับเรื่องหน้าแข้งนี่บ่ให้มีหน้าจำหนึ่งเนาะ
ครัวเอา
ยา
หน้าดิน
อะหยัง
ก็ยาแล้วข่อยบ่ได้เฮ็ด
ทรายได้ เออหาว่าพื้น
พี่สาวข่อยเฮ็ดเอื้อยข่อยเฮ็ดอ่า
ก็ก็เต็มที่ผู้เห็นคือกันแล้วเนาะ
แล้วแต่เขา เออข่อยบ่ได้เฮ็ด
ถ้ามีน้ำร้านมันก็แห้งแข็งเลยดินทราย
ข่อยบ่มีผัวแล้วข่อยบ่ได้เฮ็ด
เปียก
ข่อยมีแต่ไปหาอั่นซื้อข้าวสารกิน
โอ้แน่
บ่ได้เฮ็ดนาข้าวเปลือก
มันก็เอ็นเอ็นเอสเลย
ก็ดีกันแล้วแน่นั่นก็ได้โอ้ก็ดีแหละแน่นั่นเนาะ
บอกให้มันตายมันฟังกับเขา
บ่บ่ได้ค่อยอยู่บ่ได้ค่อยอยู่
เขียนหน้ากินข้าวสารเนาะ
เออ
ลาวมีแต่ไปไทย
แน่
มีแต่ไปเป็นลูกจ้างเพิ่น
เออก็ดีคือกัน
อันนี้ก็เพิ่งมา
มาก
เพิ่งมาว่าสิไปอีกแล้ว
ยังข้ากันนี่มาเอิงมาได้สิไป
ก็ไปเมื่อใดก็ได้แนวคนโสดเนาะ
บ่แล้วว่าสิไปนั่นแม่กะนะแม่
บ่ได้กะได้ลงเฮือนมื้ออื่นก็ได้มื้ออื่นก็ได้กะบ่ได้แบบนี้หั้นนะแบบว่า
อาก็แม่นแน่นั่นเนาะ
อยากไปยามใดก็ไปหั้นนะคัน
บ่
ไปมื้อแลงนี่
ว่าสม
มีมือบ่มียามเนาะ
ก็ได้เนาะ
อ่า ไปมื้อแรก
เออ
เพราะว่า
นี่ก็ได้
ก็แม่นก็ได้อยู่เนาะ
คนโสด
แนวคนโสดไป
ว่า บ่กล้าว่าจะได้ลบเมื่อน่ะยังหึงปานใดว่า
แบบนี้นี่ คือสิบ่ได้ไปแล้วตู้พาสิจองเมียนเลยว่าจักบัดนี้
จองไว้ให้จองไว้โดด
ตู้พาย
จองมาได้แล้ว
ฮะ
จองมาได้
อยากเขามีเจ้าของบ่
เอาเลย
แล้วมันมีเจ้าของแหละ
อยากเขามีเจ้าของ
นี่ก็มี นี่ก็ใกล้ตู้ผ้าก็จะช่วยอยู่ดอก
ซอยซอยยังซอยยังตุ
ซื้อเบียร์ป่ะ
ช่วยเบี้ยช่วยหยังมาหันแล้วเนาะ
ไก่ของหกของผ้าไปซะแล้วเนาะ
อืม
เออ
พอตุ
ไก่กาไปแล้วเป็นไก่ขวัญเนาะ
อืมเราก็มีน้ำใจอยู่ได้พี่น้อง
อ้าว
อ้าว
เพิ่นก็มีน้ำใจได้เห็นว่า
เราบ่ได้เป็น
มีแล้ว
เพิ่นมา
คนแรงน้ำใจได้พอเฒ่า
น้ำใจหันน่ะมีเบิดได้
เพิ่นก็คนใจกว้างอยู่ได้อืม
คำเป็นไสแน่แม่นตู้ก้อนเด้อสาตู้เฮ็ดไปได้สิช่วยหลายปานใด
อืม
กระตุกก่อนนะแม่น
ก็แห้งแห้งช่วยชุดยอดกันตู้ก้อนได้
จุงงัวมาให้เลยบ่ตุ
อืม
อืมจึงว่าไปให้โลก
ป๋าใจใหญ่ปานนั้นบ่ตุไป
ว่าก็ใหญ่แล้วเนาะของเสี่ยวเฮ้ย
เฉียวอะ ซอยซอยเฉียวเนาะ
เนาะ
อืม
บาดฮอนมือมันบ่จูงัวมา
อืม
แม่นแหล้ว
ซอยบาด
อืม
ตู้ก้อนให้ได้แหงละแหงมาให้ครับ
แม่นหายก็ยามันจังออกแต่นี่เขาไปกินเบียร์คือกันมันนี่ให้มันซื้อเบียร์ถ่า
เออ
เดี๋ยวนี้บ่
อืม
สิไปต่อติ
มัน มันพลันเมื่อนะมันว่า ผู้สาวสิมา
อืม
ว่าเมียสิมา
บ่ได้ว่าผู้สาว
พังได้เสียวจะได้บ่ให้กูอีกบ่ได้นะ
เออ
คำไปเห็นนั่นแม่เชียร์น่ะกูจะให้อยู่เศร้าปองเอาว่ะ
อืม
คำบ่เห็นแล้วกูจะเอาสี่สิบปองเออเออโทรไปเพราะว่าฮอดฮอดมันโค้งแหละอันปะเฒ่าตกกะตีแขนหัก
อ้าว
เออจะว่าไปกินเบียร์มันมันเนี่ยผมบ่ได้ให้มันดอกเนาะมันว่ามันก็ว่า ตัวกับแมนบ่ตัวกับแมนพอเฒ่าตกกะติแขนหักแหละลูกก็ลุกขึ้นแล้วเนาะมื้อน่ะ
แล้วขึ้นแล้วตัวกรว่าจังไดบัดนี้
ข้อยก็บ่ได้โทษต่อ แต่ว่ามีแต่บ่เช้าแล้วบ่โทรมาเพิ่นว่าบ่เช้าสิสิมาหากูได้เสี่ยวเช้าใช่ <coughs> ศาลาน้อยบ้านโนนนาดีไม่ใช่โดนนาดีว้ายมึงบ่เคยไปแบบทางออกไปใส่มนุษย์จะนางน่ะว่ะบ่เคยแล้วเอาอ่ะอืม
อืม
มาโทษ
คันคันคันเว้าอันโน่นนาดีแล้วเขาบ่รู้คันบ้านน้อยนาดีเลยลูก
เออ
ชื่อน้อยนาดีแถวนี้ค่ะ
แต่พ่อจะว่าชาวศาลาน้อยนาดีกันแล้วเนาะ
แม่
เออ
ชื่อชื่อแต่บ้านเก่าบ้านเดิมแต่กี้แต่ก่อนน่ะชื่อน้อยนาดี แต่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
มันแบบเฮือนหน่อยๆหลังหน่อยๆเศร้าเศร้าเอ็ดหลังคาเฮือนหนึ่งแหละ เขายกไปเป็นบ้านไชยเพชรเบิดบัดนี้
เออก็แม่นไม่แต่โหบแล้วผมมือนี่
แม่น เขาก็เลยโฮบเขาบ้านใหญ่เบิดบัดนี้ค่ะ
ก็คือเขตมาคอยแล้วทางทางบ้านโน้นมันก็ยากกับเขาบ่เขียนนั่นเนาะเขาก็ว่าโน้นชีวิไลบ้านนี่
แม่น เออ
เพราะว่าโหบอืม
เอาโน่นชีวิไลแถวใดบ่รู้ได้บ่ได้เคยไป
ตะกี้แต่บ้านโน้นก็ต่างหากอันพายบักนี่เด้
อ๋อ โอ้พายบักไปทางอันนั้นน่ะได้
เออ อันนั้นเนี่ยปุ่นไปเฮ็ดแต่ละ
เออไปทางกอนแต่หันได้
อืม
โอ้นอนซีวิไลแถวนั้นเนาะ
แล้ว แล้วบ้านในบ้านโน้นเขาก็รวบเข้าบ้านใหญ่เบิดหั่นน่ะ
อืม เออ
จังว่าก็ตาแม่นนี่ก็มีอยู่ดอกว่าบ้านโน้นนาดี
อืม
เขาว่าโน้นชีวิไลนี่นี่ของโฮบนี่เด้
โอ้ อันนี้น้อยหน้าดีกันเลยไปกับพลยานาง
ยังไกลเติบบ่ได้ไป
ไกลเติบได้ แต่นี่หาทางแบ่งพู้นแล้ว
เออยังใครอยู่ซั่นน่ะแต่ร้านเคยคนมาไม่แต่เมื่อทางนี้แหละมันมันเมาเนี่ย
ความไกล อืม
มันทางคนมันโง่มันว่า
อืม
โอ้แล้วแต่หึงแล้วนานี่เนาะ
ดนละได้
เขาจะว่าจะเคี้ยวแหละบ่งเคี้ยวก็ได้
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ ประมาณนี้แหละ
อืม
แท้ทั้งพี่นี่เคยมาเรื่อยอยู่บ่ตู้หรือบ่ฮักเทิบอิดบ่เนี่ย
บ่นะบ่เคยมาจากเถื่อ
ถือว่าบัดนี้สิได้มาเรื่อยๆแล้วบัดนี้
เออ นี่นะมาเรื่อยๆแล้วบาทกับคำสาราน้อยมือเมือแล้วนะมาเรื่อยๆแหละ
เอาแล้ว
กลับกรุงเทพ
ยันแต่เรากลับก่อนเพิ่นก็ว่าจังมื้อใดเพิ่นว่ามื้อใดก็ได้
มาผู้อื่นมาอีกบ่ตู้
ยังบ่มานำมื้ออื่นนะ
เป็นไง
อ๋อ
มาดูหลายโทษ
ยันจะเป็นช่างบ่
แล้วเพิ่นซัก
โอ้
อืม
อะไร
ก็เพิ่นมักของใครเนาะ
แน่
มาบ่เรื่อยผู้สาวบ่มักแน่ตู้
บ่
นี่นะก็ว่าดูแลดีอยู่ทีละใด
ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็ตอนหนึงเนาะ
ดูได้ดีจูซี่จะได้อยู่เด้อ
ฮะ
ตอนนั้นปลอปลอห้อย
อ้าว แนวมันแล้ว
ใส่ยอดได้กันนะ
ละอายว่าไทยเฮือไทยบ้านไปแล้วเนาะห้อยจะได้มาละกัดได้
เขาบ่ได้ปบดอกเนาะเขาจิลี่หั่นติเนาะ
เออนั่นละตอนนั้นละอืม
เขาบ่ได้ปบดอกเขาจิลี่แล้วมาเพียงมาดุมาดันแต่แท้
ลี่อยู่แล้วโอ้มาอีกแล้วเพราะว่า
อ่ะ
อืมเฮิงๆมาแต่นึงเนาะ
คนเฮามันอยู่ที่ใจเนาะ
อืม แม่นละ
นานๆมาที่หนึ่งก็คันเขาสิมักเขาก็มักเขาเห็นแหละ
เออธรรมดาเนาะ
โดนๆพอกันแล้วมันมีความคิดฮอดต่อกันได้บัดนี้
แม่นแล้วอืม
คันอยู่ใกล้กันเนี่ยมันสร้างกันบอก
สร้างกันแหละอยู่ใกล้กันมันสร้าง
โดนๆพอกันทีนึงแหละมันจะหักแพงกัน
เห็นหน้ากันเรื่อยเนาะ
เฮิ
เนาะ
อืม
งๆมาห้วย
คันอยู่ใกล้กันข่อยก็บอกว่าเอาไก่มาข่อยสิกลัว มื้อนี้ข่อยบ่มี
อ้าว
โอ้ไก่ลายได้พ่อใหญ่เป็ด
ของกิน
เฮ็ดพ่อใหญ่บัดนี้
ก็ลาย เป็ดไก่ลาย
มันมาบัดหน้าจับไก่มานำเด้อพ่อใหญ่บัดนี้
แซวแซว
ยามนี้เนี่ยมันกินบ่แซ่บดอกยามนี้
น่ะ
น้ำฝนบ่
โอ้ยามได้ก็แซ่บนะก็เฮ็ดเป็น
แซ่บ
น่ะ
คันเฮ็ดแซ่บเนาะ
คือเก่าหาได้แนวบ่มีของกินเนาะ
เดือนสิบสองมันจะแซ่บไก่ มันจัง
เดือน 12
ให้คนจำ
มัน
น่ะมันมันมัน
มักพริก
อืมทั้งมันทั้งแซ่บนะยามนี้โอ้ยกินขีดจะรักจะเดือนมันบ่คักปานใด
นะ
อืม
สมมุติสาวละน้อยสิไปดินอยู่ต้นน้ำพอตู้นี่ก็ให้ไปบ่นี่
บ่แซ่บบ่พ่อใหญ่
อืม
ถ้าว่าเราอยากไปหั้นนะส้มมุติ
โอ ยแล้วก็จะไปไปทางเนาะ
นัดผู้ชายไปกินก้อยกุ้งเนาะพ่อใหญ่
โอเคโอเค เจ้าใส่
น่ะ
มันสอนยากยาม
จะออกมาฉันห้าขอเลย
น้ำมันหลายเนาะ
น้ำลาย
เออเว้าคืออยากบ่อยากให้ไป
คือหน้าแล้งเนาะ
อือโอ้
แท้ตู้
อ๋อ
คือบ่อยากให้ผู้สาวไปเบิ่ง
มันสอนยากเนาะ
ว่าสิกินเป็ดก็บ่แซ่บเป็ดยาม
เลย
อือ
นี้
ฉันกินเป็ดได้สะ
สอนยาก นะเป็ดน่ะเป็ด
เป็ดก็บ่แซ่บ
จืดผมมีแต่เป็ดกาบมันสิบ่เห็นกันจักเทื่อ
นั่นเป็ดเลี้ยงเป็ดต้องกินยากเลยนะ
กินเป็ดกาบ
ผิดสูตรอีกแล้วบาดนี้เนาะผิดสูตรอีก
มีแต่มีแต่เป็ดกาบ
ซื้อซีนอยู่ตลาดเท่านั้นแล้ว
แล้วบัดนี้ น่ะ
มันจะง่ายเนาะ
มันบ่ยากดอกซีนน่ะเนาะ
อืม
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 ชิ้นกับเขาบริขากินชิ้นชดอีก
อ่า แม่นบ่ทางเฮาก็บ่ได้ขาบ่นี่นะ
นัดผู้ชาวไปชวนเฮาซะก่อนกุ้ง
นัดสิก่อน เออ นี่ไปกินนาบ่าวนอมนี่กุ้งเรา
อืม กุ้งเราอยู่สิได้หน้าเราอยู่สิได้ใกล้ๆนี่บ่
ใกล้ๆนี่นี่ เออ
ทางออกนี่บ่
ทางออกนี่มื้อนั้นมาคอยก็กิน
เออทางออกนี่
อืมเจ้าทางออกแล้วไปฮอดทางแหวบ้านน้องเป็ดก็น้อยเดียวนาแล้วฮะ
โอ้ทางออกพุ่น
อืม
น้องเกิด
บ่แม่นน้ำมัน
คือไกล
น้องเป็ดยางสูงพุ่น
ลายบ่
บ่
บ่เออเออภาค
ไปยางสูงพุ่น
บ่แม่นน้ำลาย
เออย่างสูงฮะ
อ
บ่
หากบ่ได้ฮอดดอืกนี่วาง
ม
บ่
เฮือนพ่อเฒ่านี่
น้ำเพียงแอว
อืม
โอ้บ่กอลงมาละลายฮะ
ผู้สาวอยากไปนาตู้พายบัดนัดหน้าผู้อื่นบ่ซะ
มันยังลาย มันยังลายไปไหน
ฮะ
ยังลาย
เว้ากระเจ้าบ่จ้าว่าวางกอลงไม้หลายๆฮะว่า
เออ
สวนลาวฮะอืมก็กินอยู่พี่เจ้าก็ได้นาเฮามันกินบ่ได้นะนี่มันหลายน้ำน่ะมันสิบ่ได้กิน
เอายากบ่
เอายากในน้ำโต
อืม
เป่งรถไปไหน
ฮะเป็นมันก็ขาดแล้วเนาะบ่ได้ชัดว่า
อู้ห่วงไอเดียกันในเรื่องนั้นนะ
บ่ตู้พาย
เป้งไปเรื่องใดหน้าฝนก็คือหน้าแล้งแน่นอน
ตู้พาย
เมื่อย
สอน
ฮะ
ได้
กันซะ
น้ำจะขึ้นหลายแท้
บ่หลายได้80เมตรเท่าใดน้องสาวเพิ่นน่ะ
โอ้
ความลึกบ่หรือว่าความกว้าง
ทางกว้างทางยาว
เอ อ
ก็เลยแปดสิบเมตรในบ่อครับยังบ่ซ้ำนะ
บ่ทางลึกก็บ่ลึกก็ได้ดอก
ลึกแท้
มื้อนี้จะมาเห็นเฮือนผู้สาว มื้อหน้าผู้สาวก็อยากไปหน้าเจ้าไปซี่
ยังว่า
จะ
ได้ความ
แล้ว
ไปเบิ่งว่ามันสมบูรณ์
หมายน่ะ
เราไปบ่ไปแหละ
ซำใด ว่าเข้าไปกับ
เจ้านัดไปหน้าผู้อื่นแล้วเขาก็บ่อยากไปแล้ว
จักแหละ
หน้าแล้งไปแล้วเนาะตอนนี้มันไปยากค่ะ เข้าลำบาก
แม่นแล้ว
ทางก็เข้าลำบากว่ะ
บ่เลยลำบากไปได้ดอกนะ
อ้าวบ่ลำบากบ่
อยู่ในทาง
บ่ได้มีขี้ตมบ่
แคมทางบ่ซะ
บ่
ติดทาง
นี่ก็
แคมทางแหละ
ยางเลย
นี่ก็สิอองกันดอกเขาว่ายัน
อืม น่ะ
แห
มาได้
ฮะ
น่
ยังมีดีอยู่ได้
ตู้พายบ่สิอองเอาภาษาละน้อยอะ
จั่งใด
สบายว่าสิอองเอา
สิให้เราอองอยู่บ่หรือว่าสิอองเรา
บ่แล้วย่างเองได้
แล้วว่าจะต้มติดเนาะ
ย่างเป็นเลยเด้
อย่างอย่างเป็นแล้วแม่นบ่
แล้วว่าเคยไปอยู่คงโถกรุงเทพเนี่ยก็ที่ต้มติดว่า
ย่างเป็นแล้ว อืม
เด้อเป็นสาวกรุงเทพเนาะ
อืมนั่นเป็นข้างกรุงเทพ
บ่ขนาดนั้นที่เราก็ลงไปฮอดตอนออกตอนหญ้าพุ่นได้
ไปบ้านมันมาเว่าแล้ว แม่นเออก็แม่นแหละ
เราก็บ่ได้ย้านดอกไปตรงติดนะ
ก่อนสิไปกรุงเทพก็เหยียบขี้ต้มนี่แหละก่อน
อืม
เรายังบ่ได้ลืมได้เนาะ
ถามดูแตนตอดวานนี่เป็นจั่งใดตอบบนใช้แน่ตอดทางใดแน่
จักแม่จักบ่อนติ
อ้าวมีแตน
มันยังมียา
ตอบบน
ต่ออีก
ใช้แล้วบอกกระทำเนี่ย
โอ้
อืม
ใช้ยายังมันจึงเศร้า
สยาแล้วล่ะว่าแต่นี่ทอดปานนี่เนาะ
มันหายแล้วเศร้าแล้ว
มันหายแล้วล่ะว่าฮะบ่อยากถามนะมันหายแล้วล่ะว่า
เห็นหน้าก็เศร้าเลยแตนกะ
มันหายแล้ว
ก็มาหายมันก็ค้างอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเนาะ
เอาเลย
แต่ตัวผู้หรือตัวแม่ตอนฮะ
มันหุ่มมาเป็นผง
อ้าว
เป็นผู้
เป็นฝูงเลยบ่จักตัวผู้ตัวแม่บัดนี้
ได้ได้บ่ห่างมันฮะ
โอ้ยขอยกระชละไม่พ่อยก้านหนึ่งคนละจุ
โอ้
โอ้กูไม่ได้ช่อแล้วกูไม่ได้แพงได้ไม่พลอยนะ
เออแม่นนะ
จับไม่พลอยมาจูดแล้วได้ไปบอกตอดข่อยข่อยก็กินตั้งหั่งมันตีหย่ำเพราะ
เออ ก็แล้วไปชูนห่างมันก็เขาว่าเจ้าสิเอามันก็ให้แล้วเนาะ
ไป เอาไปทางหญ้าเอาแต่พันปอกปอกปอกมันอู
มันธรรมดาแหละ
ดีแล้วมันบ่ตอนหนาเนาะ
มาเยอะ
คนละคนเพราะว่ามันให้มันบ่แม่น
อืม
ไปเฮ็ดมันก่อน
มันก็ว่าสิไป คือเฮาแพงลูกเฮาแหล้วเนาะ
แมน
ก็ไล่แล้วยังตอมกับหินยังตอมกันอันนี้ก็แล้วมันว่าสิไปต้องเฮือนหางมันก็ต้อง
บ่เห็น
อืม
คันเห็นก็สิบ่เข้าไปทางดอก
มัน
สิไป ตองมันเด้อ
ไม่ได้
สิแหละเห็นแล้วบ่ยังจูดรถนะ
โลกโตแขนบ่ได้เพิ่นว่า
จบซ้ำ
แม่น
เนาะเห็นก็จูดรถเห็นไปเลย
ก็ก็มาไม่พอไอ้ตีไฟแสกพร้อมตีขีดจูดโลด
อืม
เสียงดังในหอสะหอเห็นปะมันเป็นมันนี่
อ้าวบ่ต้มน้ำลงไม้บ่ได้
บ่ได้ดูที่ได้เป็นกล้อง
มื้ออื่นก็บ่
บ่แล้วสิต้มไว้กินเองบ่ได้ปบ่ได้ต้มให้กินน้ำได้
ไปกินไปกินผู้เดียวเนาะ
โคตรโคตร
เอาไว้กินผู้เดียวเอาของฝากของต้อน
ของฝากของต้อนเฮ็ดซะ
กินให้มันอิ่ม
อืม
ถ่ายไปชื่อเลย
สิได้อยู่ดอก
กันกินหลาย
แม่นแล้ว
ฮะ
คนผัดยันบ่อิ่มว่ะ
อืม
สิได้อยู่ดอก
มึงเอาไปเลยจังสิต้มมันจังสิอิ่มผู้เดียว
บ่ได้ดอกแบบนี้นะ
ล้างเอาเฮ้ย
กินบ่เบิดดอกผู้เดียว
ล้างน้ำยาล้างเสียงล้างเอา
ติ
เห็ดหอยส้มก็ได้ได้ไหมไง
เออเราเฮ็ดของ
กะหล่ำคักกะเดน้ำนะจุ่มลงตะล่างคักอะไรนะ
เป็นตูมีเห็ดแซ่บเลย
อย่าให้นกจริงจังเฮียงเลยนี่
แล้วใส่หมูสามชั้น
เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกว่ะ
จู
ยังไงมันมือในกัน
เราเป็นเราเป็นเห็ด
ต้ม
สไลด์หั่นแหละ
ในส้มก็แซ่บนะลงไม้เนาะ
แซ่บ
ขนาด
ซอยใส่หนังหมูหั่นบ่
อืม
บ่มีเงินซื้อหนังหมูสิจะได้บัดนี้ไปเอาหนังหยัง
อ่า
เอ็ด
บ่อึดนะนางหมูแถวน่ะแถวตลาดอึดบ่
ตลาดบ่
อืม ตลาด
บ่มีแล้ว
โอ้
เว้า
เนาะมี
ยเงิน
เรื่องเงินแหล้วเนาะตลาดอะเนาะ
แต่ลูกบ่มีผัวเนาะ
บ่มีได้เงินมาจากกรุงเทพใหม่ๆเอาโว้ย
อืม น่ะ
โอ้ยหาก็พอแต่ได้กินแหละหามาก็เบิดเพราะว่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหั้นแหละจ้ะ
ทางเฮาแฮงบ่มีปัญหาเนาะแฮงบ่ได้ทางเฮาน่ะ
บ่หาผัดบ่ได้กินเฮ็ดได้จ้ะ
ก็แม่นแล้วเกิดเป็นคนก็หาแหล้วเนาะ
อืม มีแต่ลูกบ่มีผัวมันก็แนแนวนี้แหละ ชีวิตยังจนก็ดิ้นรนต่อไป
แน่นอนมันก็มี
เออ
บ่เฮิงดอกตู้ก้อนก็ยังว่างอยู่
เอาเลยหาตู้ก้อนอีกแล้วบัดนี้
อ้าว
ตู้พายว่าว่างบ่
ว่างเพิ่นก็บ่เอาดอกบ่แล้วให้เที่ยวเชีย
คือว่าว่างอยู่ตู้พายกะ
บ่ได้ให้เชียวเลย
เที่ยวมันรู้จักก่อนเนาะตู้นี่ยังนำหลังว่าพุ่นละถ้าเที่ยวว่าโอ๊ยกูบ่เอาดอก
ฟังเว้าในย่านตู้ก้อนให้นะอันนี้
เออย่านนั่นแหละ
แม่นบ่ข้อยย้านใจยังลอยไปหาสาวสั้นอยู่ตอนนี้นะ
บ
มันนี่ไปแซงตั่วก่อนบ่ปอด
เนาะ
อันนี้มันมัน อันนี้มันแม่นว่าญาติเพิ่นเว้าไปแซงเพื่อนหักอันนี้ตะมาตาจะลืมแล้วเคยแน่เนาะอืมที่แรก
เหรอ
อืม
นั่นนะ
โดย
สิโทรหาเสี่ยวอยู่
บริเวณมาแย่งตู้ก้อนเนาะ
อืมคันเสี่ยวว่าว่างจะสิเว้าไหม
โอ้
อ่า
อันนี้ยังตัดแห้งบ่ได้ไดเพราะว่าเพิ่นรู้จักก่อน
แสดงว่ามานี่ตู้ก้อนแนะนำให้มาบ่หรือแบบใดนี่
เออเออเพิ่นว่าไปโลดเสียว ไปไปเบิ่งซิก่อน
เพิ่นให้มาเบิ่งลาดลาวบ่เนี่ย
เออมาเบิ่งลาดลาวซิก่อน
กันตายก็ตายก่อนได้สิบ่
ฮะตายก็ยาแล้วเนาะก็ยามัน
กันถูกระเบิดน่ะตายก่อนได้
โอ้คิดว่ามีความ
อืม
มาเบิ่งลาดลาว
สนใจในตัวสาวลา
ได้ก็ได้ก่อน
เอ
น้อยเจ้าจึงมานี่
เนาะ
อคิด
ตู้ก้อนแนะนำให้มาบ่ซะนี่
เออมาเพิ่นให้มาเบิ่งก่อนไปเบิ่งดูเชียว
มาเบิ่งให้เชียวบ่
อืมตะกี้เราว่าสิมาแล้วเจ้าว่าว่าได้แล้วว่ะเนี่ยนี่เราทางหญ้าอยู่หั่นฮะบ่จักว่าทางหญ้าบ่เจ้าว่ะ
ข่อยเลย ขาวพ่อ
ตู้ก้อนนี่ไหน
โอ้ชาวลาน้อยทางหญ้าอยู่มึงไปโลด
อยู่บ้านอยู่เฮือน
โอ
โอ้
้
คือเราหูเนาะ
เอาจังว่าแหละเพราะว่าพระเจ้า
บ่ละถามเจ้าเป็นหยังบ่มา
เห็นบ่ฮะ
เจ้าสิไปไสบอกทางหญ้าทางหญ้ายังหญ้าสวน
ฮะเห็นบ่ พระเจ้ารู้ล่วงกันอยู่เฮาน่ะมาเบิ่งความหักเสี่ยว
ของมันหก เออ
กับชาวลาน้อยจะซำใดนะจะมาเบิ่งซื้อ
อืม
ถ้าว่าเสี่ยวว่าโอ้ สละเสียก่อนแต่จะเว่าใหม่เนาะ
เออไวเลยสัญญาณ
อันนี้ภาคพักน้ำเฉียวเสียก่อน
ยังผิดใจเชียวอีกเนาะ
คือเห็นใจเฉียวนะสิตัดหมูนี่บ่ได้นะ
ยันเชียวเตะบ่พ่อใหญ่ บ่พ่อใหญ่
ว่าวันนี้จะสิมาถามเถี่ยวเสี่ยวบ่ถามถามเสี่ยวว่า
ยันเชียวเตะอีกบ่
อืม
อันเสี่ยวนี่คิดจังไดกับสาวลาวน้อยนี่แม่นบ่
เออนั่นนั่นนะ
คันว่าเสี่ยวว่าให้ก็สิเอาเลยบ่
อ้าวเขาเขาเที่ยวให้
โทรถามโลดยังบ่ตู้พาย
บ่โทษแล้ว
อืม
เดี๋ยวนั้นมันหายโทษ
คันว่าเมื่อนี่มันใช้เวลาโดนเนาะ
อืม
โทรถามโลด
มื้อใดจึงไปถามเซียนน่ะตุมื้อนี้เลยบ่
ยังว่าแล้วกับพวกนี่พาเข้ากับเข้ากับบ่เข้ากับเมื่อไหม
ออกเลยไปแล้วแล้วแหละนี่นะ
อืม
แหวไปหาเสี่ยวเลย
แบบบ่
เพราะเออ
แม่น
ของมันพอแพทย์แล้วก็เมื่อแล้ว
บ่คำบ่
โอ้พอแพทย์ไปหาตู้ก้อนเมื่อแล้ว
แต่ดึก เออ
แต่เด็ก
เมื่อแล้ว
แต่ประธานได้แจ้งเขาว่านี่
เราเราไป ไปดึกลีเรา
ไปแต่เช้าประมาณแต่เช้า
ไปตั้งแต่ไกลคัน
พร้อมพร้อมจะคู่ออกเป็นบาทนะนะ
ก็โพดอลีเฮาอ่ะ
อ่ะ
กินข้าวเช้าพุ่นเลยบ่
สิแม่นนั่นนั่นแล้ว
เนาะไปแต่เช้าเนาะ
กลับมากินข้าวเช้าอยู่บ้านได้
คอยโทรฮ้อนถามว่าเมื่อแล้วตัวแพทย์เมื่อแล้วป๊าดก็จะมาไวแต่เฮาอ่ะ
บ่ ตู้แพทย์
แล้วเราตัวแปด
อืม
เอาแล้วป่านนี้
โอ้ยันยันเราบ่จักว่าเจ้าสิเข้าบ่จัก
เมื่อแล้ว
อืม
พอแพทย์จึงเมื่อไว
บ่ตะกี้น่ะมาคอยโทรจังซี่ว่าจะไปสวรรค์ในบ้านนี่น่ะฝนตกก็เลยบ่ได้ไป
เป็นอะไรเอ่ยละหน่อย
อืม
เป็นอะไรได้เลย
เมื่อยนั่งแล้วบ่
บอมันขึ้นหน้าเอง
เอาแล้ว
เนาะทาง
เว้า
แต่ยันอันนั้นละ
ว่าแล้ว
เว้าไปแล
ลูกขึ้นมาแป้งส่งแห่อันนั้นให้ตู้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะเออ
้วบาด เว้าไปแล้วบาดนี้
ตอนช่วงตอนเช้าว่ากันเถอะ
ยืนให้ ยืนให้ตูเบิ่งหุ่น
แต่พอตู้จังว่าตาเลือดมาทางนี้บ่ฮู้ว่าเห็น
บอแล้วคงบอกพาพาว่าว่าหิมก็
เห็นไปจังได้โอ้ยเราปฏิวัติวายเห็นไปจังบ่
เออ
เออ
โอ
เห็นแต่คนละนี่ล่ะ
มัน้จะเห็นพี่จ้างอ่ะ
นี่นะเห็นแต่ขาแหละเนาะ
กางเกงมันงับขึ้นงับขึ้นก็เลยดึงลง มันบ่ได้หัดหิมดอก
มันแม่น
บ่ได้หัดหินแม่นบ่บ่
เออบ่บ่บ่แม่นหิมสิใหญ่ปานนี้เนาะกางเกงก็จะมีกล้วย
ยังยังยังบ่ได้หัดเลย เอา
ยิงหัว
ก็ใหญ่
ยิงหัว
โหดโหด
เป็นยังไง ผู้ชาวเว่าทำนี้เป็นอะไร
บ่ บ่ตู้พาย
มันเป็นอะไรเนาะของธรรมชาติอย่างเนาะ
ตู้พาย ผู้สาวว่าว่าสำของควายเห็นได้บัดนี้
เคยเห็นบ่
บ่บ่ซ้ำของควาย
เออจะว่าสำของควายใช่ปะตุ๊อืม
เอาว่าพันแหละเนาะ
โอ้ว่าได้นี่
หัวมวนเนาะใหญ่
ตู้พาย.